สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูบทวิเคราะห์ทองคำสำหรับวันจันทร์ที่ 4 ถึงวันศุกร์ที่ 8 กันยายน 2023 นะครับสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ให้เรามาดูว่าทองคำมีการเคลื่อนไหวอย่างไรกันบ้าง ช่วงเปิดตลาดในช่วงวันจันทร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ทองคำก็เปิดอยู่ในโซนนี้นะครับ แล้วก็วันจันทร์ก็ไม่มีข่าวอะไรนะครับ มาถึงวันอังคารที่มีตัวเลขสำคัญเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นผู้บริโภค แล้วก็ Job Opening ครับ ก็ drive ทองคำขึ้นมาถึงโซนแนวต้านครับ 1936 หลังจากนั้นวันพุธก็เป็นตัวเลข ADP Non-Farm แล้วก็ตัวเลข GDP ที่ออกมาแย่ทำให้ทองคำที่ขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 1948 ในวันพฤหัสก็มีตัวเลขเป็น Core PCE แล้วก็ตัวเลขเรียกร้องการว่างงาน ก็ตัวเลขออกมาดีครับ ก็มีปรับฐานลงมานิดหน่อย ก่อนที่ถึงวันศุกร์ที่มีตัวเลข Non Farm นะครับออกมาก็ขะเข้ากันไป ก็ทำให้ราคาทองคำเหวี่ยงขึ้นไปเหนือ 1948 แล้วก็ทุบกลับลงมาอยู่ในโซน 1936 สร้างแนวรับแนวต้านโซนนี้ ก่อนที่จะปิดราคาที่ 1940 สำหรับการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ประมาณนี้นะครับ ให้เรามาดูภาพรวมของราคาทองคำในกราฟ Day กันก่อน ในกราฟ Day จากโซนแนวรับ 1616 ที่ราคาทองคำแรลลี่ขึ้นมาตามแนว trend line เส้นนี้นะครับ แล้วก็สร้าง Channel 2 Channel ที่เราได้ปรับเส้นกันไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา จะเห็นว่าอาทิตย์นี้นะครับจะมีราคาที่ break ติ่งนี้ขึ้นมานะครับ เหนือ 1932 ราคาปัจจุบันก็เทรดอยู่ 1939 1940 โซนนี้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นก็คือแน่นอนว่าหลังจากที่มีการแรลลี่ขึ้นไปชนต้าน 1985 มีการย่อปรับฐานลงมาที่ 1885 ถ้าเป็นตัวเลขก็คือก็ 100 เหรียญพอดีเลยนะครับ แล้วก็มีการ rebound กลับไปชนต้าน ซึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าราคาได้เริ่มเบรกหรือโผล่เป็นติ่งขึ้นไปเหนือเส้นที่เป็นเส้น trend line เส้นนี้นะครับ เป็นติ่งตรงนี้นะครับ เป็นติ่งตรงนี้ ดังนั้นเราจะเห็น sentiment การพลิกกลับมาเทรดในแนวโน้มขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นอาทิตย์แรกที่มีการเบรกกลับขึ้นมานะครับตราบเท่าที่ราคาไม่ย้อนกลับมานะครับ อย่างน้อยก็ดูเส้นเดิมครับ 1932 เส้นนี้หรืออีกเส้นหนึ่งด้านล่าง เราจะเห็นในกราฟ 4 ชั่วโมงครับ ก็คือ 1924 ตราบเท่าที่ราคายังเทรดเหนือเส้นนี้นะครับ เรายังมองในแนวโน้มขาขึ้นต่อนะครับ ย่อกลับลงมาใส่ buy นะครับ ก็รอการยืนยันสำหรับอาทิตย์ที่ถึงนี้นะครับ ว่าตลาดสามารถที่กลับมายืนเหนือ 1948 ได้หรือไม่นะครับในกราฟ 4 ชั่วโมงเราจะเห็นว่าหลังจากที่ทองคำเบรกเส้นเดิมนะครับ 1932 ที่เป็นเส้นสีแดงตรงนี้นะครับเบรกขึ้นมาได้ แล้วก็ตลาดใช้ Fibo 50% เป็นแนวต้าน แล้วก็สามารถที่ยืนเหนือแนวต้านได้เส้นนั้นก็คือ 1936 ซึ่งปัจจุบันราคาก็เทรดเหนือ 1936 โดยใช้ 1936 นี้เป็นแนวรับ ดังนั้นเราจะปรับทั้ง 2 เส้นเลยนะครับ1932 และ 1940 ที่เราเคยใช้เป็นแนวต้านในอดีตก็ปรับมาเป็นตัวเลขเดียวเลยครับ 1936 ตามที่ตลาดได้เทรดแล้วก็ใช้เส้นนี้เป็นแนวรับในปัจจุบันด้านบนนะครับที่เราเคยใช้ 1945 นะครับแล้วก็ตลาดก็ขึ้นมาทดสอบที่ 1945 บ่อยครั้ง ถ้าจะให้เป็นตัวเลขที่ชัดเจนเราจะต้องปรับตรงนี้นะครับจากตัวเลข 1945 เป็น 1948 ซึ่งปัจจุบันราคาทองคำก็ยังไม่สามารถเบรกได้ ยังถือว่าก็ยังอยู่ในโซนที่ให้เฝ้าระวังนะครับว่าโซนนี้รอการ confirm ในการเบรก 1948 ขึ้นไปให้ได้ แต่สัญญาณสำคัญที่เราเห็นในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือราคาทองคำสามารถที่จะเบรกเหนือ 1924 ขึ้นมาได้ ราคาสามารถที่เบรกเหนือ 1936 ขึ้นมาได้ เป็นแนวต้านเส้นที่ 1 และเส้นที่ 2 ซึ่งติดแนวต้านสำคัญเส้นเดียวก็คือ 1948 เป็นแนวต้านที่ 3 ดังนั้นอาทิตย์นี้ก็ลุ้นว่าให้ทองคำสามารถที่เบรกกลับขึ้นไปด้านบน แล้วก็เทรดเหนือเส้นนี้ให้ได้นะครับ เราจะสามารถที่จะยืนหน้าเทรดหน้า buy ได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าอาทิตย์หน้าเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดกลยุทธ์สำรองของเราก็อยากให้ดูเส้นเดิมนะครับที่เส้น 1932 หรือ 1936 โซนนี้ก็ได้ครับ ดูว่าอย่าให้เขาหลุดลงมาที่ใต้เส้นนี้นะครับ จะเป็น 1932 แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ควรหลุดลงมาเทรดใต้ 1924 อีกครั้ง ถ้ามีการเทรดใต้เส้นนี้นะครับ เราอาจจะต้องปรับหน้าเทรดจากย่อ buy มาเด้งแล้วก็ใส่ sell อีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราก็ให้ยืนหน้าเทรดหน้า buy ก่อนนะครับ ย่อลงมาตราบเท่าที่ยังไม่เทรดใต้เส้น 1936 1932 หรือ 1924 นะครับ ดูแนวรับประมาณนี้ตราบเท่าที่ยังยืนเหนือเส้นเหล่านี้ได้ก็ให้เน้นเทรดหน้า buy อยู่นะครับ ก็รอดูสำหรับอาทิตย์หน้าคือการยืนยันที่มาเทรดเหนือ 1948 ได้นะครับ แล้วก็ถ้าสามารถที่ยืนเหนือ 1948 ได้ก็ลุ้นแนวต้านอีกแนวต้านหนึ่งที่เป็นแนวต้านสำคัญก็คือ 1985 โซนนี้นะครับ ให้เรามาดูตัวเลขเศรษฐกิจสำหรับอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ หลังจากที่อาทิตย์ที่ผ่านมาเรามีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญหลายตัวนะครับ อาทิตย์นี้ก็น่าจะเป็นอาทิตย์ที่ทางตลาดก็คงจะพักผ่อนบ้างนะครับสำหรับวันจันทร์อังคารก็ไม่มีตัวเลขสำคัญอะไร แล้วก็จะมีมาวันพุธนะครับที่มีตัวเลข Service PMI ออกมาช่วงเวลา 3 ทุ่ม แล้วก็วันพฤหัสช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะครับก็จะมีตัวเลขสวัสดิการการว่างงานนะครับที่ออกมาในช่วงเวลาทุ่มครึ่งในวันพฤหัส แล้วก็วันศุกร์ก็ไม่มีตัวเลขอะไรสำหรับอาทิตย์หน้าก็ดูค่อนข้างผ่อนคลายนะครับหลังจากอาทิตย์ที่มีตัวเลข Non-Farm เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับอาทิตย์นี้ก็ให้ดู ช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันพุธหรือวันพฤหัสอาจจะมีความผันผวนของราคา เนื่องจากว่าไม่มีตัวเลขสำคัญอะไรบางครั้งก็เป็นช่วงเวลาที่เราก็จะต้องเฝ้าระวัง เพราะว่าบางครั้งตลาดก็อาจจะไม่ได้มีเหตุผลอะไรนะครับ ก็อาจจะขึ้นหรือลงตามสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดก็ให้ดูตามกรอบที่ได้ให้ไว้นะครับ สรุปกลยุทธ์การเทรดสำหรับอาทิตย์หน้านะครับสิ่งที่เราจะต้องดูก็คือแนวรับที่ 1932 1924 ดูแนวรับโซนนี้ไว้นะครับ ถ้ามีการย่อปรับฐานราคาก็ไม่ควรหลุด 1932 1924 นี้นะครับ ให้ลึกสุดไม่ควรหลุด 1924 เพราะว่าเราจะมีเส้น trend line เส้นนี้นะครับที่กำกับอยู่ ถ้าหลุด trend line แน่นอนก็จะหลุด 1936 เช่นเดียวกัน ดังนั้นตลาดไม่ควรหลุดเส้นนี้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ ถ้าตลาดต้องการที่ขึ้นต่อแล้วก็อาทิตย์หน้าก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าจะมีการเบรก 1948 ขึ้นไปได้ เพื่อเป็นการ confirm สำหรับแนวโน้มขาขึ้นในโซนนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ buy ได้อย่างสบายใจมากขึ้นนะครับสำหรับอาทิตย์หน้าก็ดูประมาณนี้นะครับ ดูอย่าให้หลุด 1924 ถ้าหลุด 1924 อาจจะต้องปรับหน้าเทรดจากหน้า buy เป็นหน้า sell นะครับ แล้วก็ไม่ว่าราคาจะต่ำกว่า 1924 แล้วเห็นราคาถูกก็ไม่ใช่จุดที่จะ buy ราคาถูกๆนะครับ เพราะว่าราคาถูกก็อาจจะมีถูกกว่าเสมอ ดังนั้นให้เราเทรดตามแนวโน้มที่เรายึดไว้เป็นหลักนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อให้เพื่อนท่านอื่นที่สนใจการเทรดทองคำได้รู้จักช่องนี้มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จเทรดมีกำไรใช้ชีวิตให้มีความสุขพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ